ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ระหว่างตั้งแคมป์นะคะหมาน้อยมานอนเล่นหล่อหลับเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> น่ารักเหลือเกินดูนะคะ บรรยากาศรอบๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะแล้วก็มาตั้งแคมป์กันนะคะ ก็รอบๆเขื่อนนะคะก็จะมีคนมาตั้งแคมป์ในช่วงนี้ตอนบ่ายนะคะ ชายก็ กำลังตั้งแคมป์อยู่ บรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศรอบเขื่อน ก็ซูมได้เปล่านะนี่เนาะ บ่าย 3กว่าๆนะคะบรรยากาศ ชมบรรยากาศรอบๆเขื่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ มีชาวบ้านมาทอดแหหาปลาด้วยนะคะ เห็นไกลๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองซูมนะคะ ซูมไปให้เห็นบรรยากาศ ภาพจะไหวไหมเอ่ย ด้านนู้นบนเกาะนู้นจะมีฝูงแพะนะคะ ไกลๆนะคะ หมาน้อยก็มาเดินเล่นอยู่นี่ <laughs> ริมทะเลสาบ บรรยากาศนะคะ
โอ้ยค่ะ
คนกำลังทอดแหหาปลากันอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ
ขาดไหม
นะคะ แดดจ้า เด็กกำลังวางแคมป์ ลมแรงนะคะบรรยากาศ วางแคมป์กันอยู่นะคะ แม่ไปช่วยจับไหม ตอนนี้เราประกอบเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็เตรียมอาหารแล้วนะคะนี่นะคะลูกๆ <laughs> น้องหมาน้อยน้องหมาน้อยมานอนรอนะคะ นี่ <laughs> หลับไปแล้วนะคะรอ <laughs> อาหารมาครั้งที่แล้วลูกเขาให้ทานเนาะ
ปลานี่เรากินตอน3 ทุ่ม
น้องมานอนรอเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
บอกแล้วให้รีบมัวแต่ทำคอนเทนต์
ก็นี่นะคะ <laughs> พระอาทิตย์ก็ยังจ้าอยู่นะคะตอนนี้เดี๋ยวจะมาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันนะคะก็วันนี้เมย์ก็
เฮ้ยขอรถไฟกินเลยได้ไหม
ลูกๆก็
ไม่ชอบ
<laughs> พามานะคะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลนะก็
เอาติดใจนี่
จะแจ้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะให้ทราบนะคะตอนนี้เมย์ก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะคะเมื่อบ่ายวานนี้นะคะก็สรุปแล้ว เส้นเลือดยังไม่ถึงตีบนะคะยังไม่ตีบนะคะ
เป็นเรื่องหัวใจด้วยอ่ะที่รัก
ก็
เห็นยัง
มีอาการเกล็ดเลือดนะคะเกล็ดเลือดเส้นเลือดฝอยนะคะเกล็ดเลือดเกิดอาการแข็งตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ
อะไร ไม่ดูอะไร สามไม่ได้เป็นรูปหัวใจ
ก็เลยทำให้มีอาการชาแล้วก็ <laughs> ความดันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ยังไม่ถึงกับอาการแบบเส้นเลือดตีบนะคะหลอดเลือดยังไม่ตันนะคะไม่อุดตันนะคะก็เป็น <laughs> นิมิตหมายที่ดีนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ต้องทำกายภาพบำบัดแล้วก็ต้องทานยาเนาะละลายลิ่มเลือดนะเกล็ดเลือดเนาะมันเกาะตัวนะคะเพื่อนๆก็อยากแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ก็เนี่ย เห็นปะเนี่ยโค้งเนี่ย อ้วนแค่นั้นเอง เขาจะอัดคลิปที่รักก็จะให้ดูรูปหัวใจอะไรก็ไม่
ได้ทราบนะคะเมย์ก็ จะค่อยๆแบบว่าไม่ <laughs> ได้อยู่ในโซเชียลมากๆเนาะ
คลิปเขาก็ไม่ได้
เราก็ต้องแบบพักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะก็ทำนิดๆหน่อยๆนะคะทำคอนเทนต์นิดๆหน่อยๆก็ตอนนี้ลูกจะพาแบบไป
เขายังถ่ายไม่เสร็จเลยเขายังไม่ได้แพนดูอาหารเลย
<laughs> เที่ยวปิกนิกนะคะเพราะว่าลูกไม่อยากให้แม่อยู่บ้านคนเดียว
ไม่เอาแล้ว
กลัวแบบเป็นซึมเศร้า <laughs> วันนี้ก็เลยแบบพานั่งรถมานะคะตอนนี้ก็ตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะคะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเพื่อนๆค่ะทะเลสาบนะคะบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ตั้งแคมป์เสร็จแล้วลูกๆก็ทำอาหารนะคะก็
เขากำลังจุ่มลงไปที่รักก็เป็นรูปหัวใจด้วยที่รัก
<laughs> ขอจบคลิปลงคลิปไปแต่เพียงแค่นี้นะก็จะแจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบด้วยนะคะว่าเมย์ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะตอนนี้ก็ทานยาตามหมอสั่งนะคะก็เกล็ดเลือดนะคะเป็นเกล็ดเลือดแข็งตัวนะคะเพื่อนๆค่ะทำให้การ ชาเนาะชาที่มือที่ ข้างซ้ายเนาะมือเท้าข้างซ้ายนะก็ต้องทำกายภาพบำบัดไปก็แต่ก็เดินได้นะคะ สามารถทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้หมดนะคะแต่เพียงแต่ว่ามันยังแบบไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะทำกายภาพบำบัดไปแล้วก็ทานยานะคะ ก็ไม่ให้อาการมันลุกลามไปมากกว่านี้นะคะ เราก็ต้องแบบทำปฏิบัติตามแพทย์สั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ได้ออกจากบ้านนะคะ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมานะคะ ก็ไป ปิกนิกโรงพยาบาลนะคะ ICU เลยนะคะ ก็ตกใจตัวเองก็ตกใจด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะว่าอยู่ๆดีๆ มันก็เป็นเนาะ ก็ไปปิกนิก <laughs> ICU ธรรมศาสตร์มา2คืนนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ก็ แล้วก็ห้องฟื้นฟูแล้วก็ย้ายมาห้องฟื้นฟูก็มา พอCT สแกนนะคะ ทั้งสมองทั้งก้านคอนะคะท้ายทอยแล้วก็ กกหูแล้วก็บริเวณดวงตาแล้วนะคะ ก็ไม่พบอาการผิดปกติอะไรเนาะนอกจากว่าเกล็ดเลือดนะคะเกาะตัว ก็หมอก็เลยให้ มาพักฟื้นนะคะ ที่โรงพยาบาลแล้วก็ทานยา แล้วก็อีก2สัปดาห์นะคะ วันที่9มกราก็ไปตามหมอนัดนะคะ ว่าจะปรับเปลี่ยนยาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ <laughs> มาฝากพามาชมบรรยากาศนะคะ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยกันนะคะ ก็ขอลงคลิปจบคลิปไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ